นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ อันนี้ตักได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบทานขลุกขลิก ถ้าแห้งก็รอคั่วแห้งได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกับโฮ coco food นะคะ อาหารง่ายๆสามารถทำทานได้เองนะคะ เมนูง่ายๆมาอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูเด็กๆนะคะ พอดีเราที่เราบอกเราไปเชียงใหม่มานะคะ วันนี้เราเลยได้ฟักแม้วมาค่ะ นี่ฟักแม้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดฟักแม้วหมูสับไข่ค่ะ นี่นะคะ เวลาปอกเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จากลูกๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบหลักๆคือฟักแม้วนะคะ หมูสับนี่แล้วแต่ถ้าชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ นี่ประมาณสักห้าสิบถึงร้อยกรัมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ สักสองฟองหรือฟองเดียวก็ได้ กระเทียมสำหรับผัดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำฟักแม้วกันก่อนนะคะ ปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้เราปอก ตัดหัวแล้วก็ปอกเปลือกเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องไปล้างก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมียาง ค่อยเอามาหั่น ใช้ที่ปอกก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกมันไม่ใหญ่มากค่ะ สามารถที่จะใช้มีดปอกธรรมดาก็ได้ นี่ค่ะ เนื้อมันนิ่มค่ะ ปอกง่ายเลย ออกรสชาติหวานๆ จะผัดหรือว่าจะแกงจืดก็ได้นะคะ ผัดไข่ก็ผัดเหมือนคล้ายๆผัดบวบเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีเมือกๆยางๆอย่างเงี้ยค่ะ พอเราพอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องไปล้างเพื่อที่จะทำความสะอาด ยางมันออกก่อนนะคะ ผ่าครึ่งนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปล้าง จะได้ล้างง่ายหน่อย โอเค ตรงหัวมันเนี่ยค่ะ จะได้ตัดได้ นี่ค่ะ เอาเม็ดออกเลยค่ะ ฟักแม้วนี่เวลาเลือกมาผัดเขาเลือกอ่อนๆนะคะ ไม่ได้เลือกแก่ๆนะคะ เม็ดยังอ่อนอยู่เลยนะคะ เสร็จแล้วไปล้างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันนะคะ เวลาหั่นก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องหนามากแต่ไม่ต้องบางมากนะคะ เพราะว่าฟักแม้วมันนิ่มค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูนะคะ ก่อนที่เราจะผัดนะคะ ใส่น้ำมันงาสักประมาณช้อนชาก็พอค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้คือเราใส่ตอนที่เราจะผัดเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วไปเลย ซีอิ๊วในหมูสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเราใส่ไปในหมูแล้วเดี๋ยวตอนเราผัดเราต้องเบาซีอิ๊วลงหน่อยนะคะ น้ำตาลสักประมาณช้อนชาก็พอค่ะ น้ำมันหอยสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ที่หมูเราสักประมาณร้อยกรัมนะคะ ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เราแค่คลุกไว้เฉยเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะถ้าน้ำมันเยอะเดี๋ยวกับข้าวเราจะเลี่ยนค่ะ เราอาจจะใส่แล้วผัดให้มันเต็มกระทะก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาค่อยเอาขึ้นค่ะ ถ้าไม่พอค่อยหยอดเอาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใส่ไข่ก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันเรายังใส่กระทะอยู่ค่ะ ถ้าใครไม่มีไข่เป็ดใช้ไข่ไก่ได้เหมือนกันนะคะ อาหารเราจะไม่เลี่ยนเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ค่อยๆหยอดเติมทีหลังได้เวลาเราผัดค่ะ นี่พอไข่เราเริ่มจับกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ใส่หมูเลยค่ะ ผัดให้ไข่กับหมูเราเกือบสุกเลยนะคะ นี่ค่ะ พอหมูเราสุกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ฟักแม้วลงไปผัดเลยค่ะ ชึบ เพื่อให้ฟักแม้วเราสุกนะคะ เราหยอดน้ำลงไปนิดนึงเลยค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันในการผัดเลยนะคะ มันเลี่ยน เหมือนคล้ายๆผัดบวบอะค่ะ เราใส่น้ำลงไปเลย มันก็จะช่วยให้ ผักเราสุกเร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ฟักแม้วจะทานกรอบๆหน่อยก็ไม่ต้องไม่ต้องให้มันสุกมากค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาจะชอบทานนิ่มๆ เราต้องใช้น้ำช่วย แล้วแต่บ้านไหนชอบเลยนะคะ ทานแห้งทานเป็นน้ำๆ ถ้าทานเป็นน้ำๆก็เผื่อน้ำได้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมติชอบทานแห้งๆก็คั่วได้เลยค่ะ ตอนนี้ระหว่างนี้ที่เรารอผักนิ่มนะคะ เราปรุงได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วหนึ่งช้อนนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ มันหอยสักช้อนหนึ่งค่ะ น้ำตาลช้อนชาพอนะคะ ใส่นิดเดียว พยายามคนให้ผักให้เครื่องปรุงเข้ากับผักเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวให้ผักเราสุกเลยค่ะ ถ้าดูว่าผักสุกแล้วแต่ต้องการทานที่ให้มีน้ำคลุกคลิกก็ใส่น้ำลงไปได้นะคะ แต่ถ้าต้องการทานแห้งก็นี่เลยค่ะ ปล่อยไว้แห้งเลยค่ะ นี่ค่ะ กดดูนะคะว่าผักเราเริ่มนิ่มกรอบแล้วค่ะ ถ้าทานกรอบๆก็ยกได้เลย นี่นะคะ กดลงแล้วเนี่ยแปลว่าผักเราเริ่มนิ่มแล้ว แต่ถ้ายังสมมติแข็งอยู่อย่างเงี้ย แล้วถ้าเด็กอ่ะเราจะเอาให้นิ่มอีกนิดนึง เราปล่อยให้เดือดเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทานกรอบๆนี่ยกได้เลยค่ะ เพราะฟักแม้วมันสุกง่ายค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ อันนี้ตักได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบทานขลุกขลิก ถ้าแห้งก็รอคั่วแห้งได้เลยค่ะ เสร็จนะคะ ผัดฟักแม้วของเรานะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องผัดนานเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ยอดมันจะ ตัวผักจะกรอบพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่นะคะ ทำอาหารไม่มีผิดถูกนะคะ ลองทำกันไปแล้วเราจะเก่งขึ้นนะคะ ลองหัดดูนะคะ หลายๆคลิปที่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เรานิดนึงค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ